สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะมากินรอบแรกนำกันเด้อจ้านี่จ้ะก็จะเป็นต้มเส้นหมี่เด้อจ้ะต้มเส้นหมี่ใส่นี่จ้ะผักปังใหญ่เด้อจ้ากับแกงผักกะซีมีนี่เด้อจ้ะพริกเม็ดใหญ่ๆเลยจ้านี่ มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ มามามาจ้า ผักปังจ้ะ อืม แซ่บ นี่ กัดพริกเม็ดเลย ต้มเส้นหมี่กับผักปังใหญ่นะคะแซ่บๆจ้า คำใหญ่ๆไปเลยจ้า ไข่ ผักปัง อืม